สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องชาย วันนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเลิงซิวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศรอบอ่างนะครับ แล้วก็จะพาไปวิ่งออกกำลังกายยามเช้าๆนะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
บรรยากาศด้านหน้าของอ่างเลิงซิวนะครับเพื่อนๆ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมี เขาก็จะปลูกเป็นต้นปาล์มนะครับ แล้วก็ มีที่นั่งนะครับ รอบอ่างนะครับ ตอนนี้เขากำลังก่อสร้าง อยู่นะครับเพื่อนๆ ก็จะเห็นว่า ด้านริมตลิ่งเนี่ยเขาก็จะทำเป็นทางเดิน รอบอ่างเลยนะครับ ด้านในนะครับ นี่ก็จะเป็นหอนะครับ หอ ชมบรรยากาศนะครับ
นะครับเพื่อนๆนี่คือซุ้มประตูทางเข้า อ่างเลิงซิวนะครับเพื่อนๆ อยู่ข้างอ่างเลิงซิวเนี่ยก็จะมีพระพุทธชัน ยันตีนะครับ หรือว่าหลวงพ่อองค์ดำนะครับเป็น พระที่คู่บ้านคู่เมืองของ กุฉินารายณ์นะครับ เวลา เปิดปิดของเขานะครับ วันอาทิตย์ก็จะเปิด6 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาก็ ปิดอยู่นะครับเพื่อนๆ ผมจะพาดูบรรยากาศ รอบนอกนะครับ เป็นรอบใหญ่ที่วิ่งอ้อมอ่างเลิงซิวนะครับ เดี๋ยวมาดู รอบนอกนะครับ รอบนอกก็จะเป็น ถนน ที่ รถวิ่งอ้อม อ่างเลิงซิวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาไปดูว่า รอบเนี้ยบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ รอบนอกที่ผมวิ่งไปถ่ายไปให้ ได้ดูนะครับ อันนี้คือ รอบใหญ่สุดนะครับ ของสวนสาธารณะอ่างเลิงซิวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู รอบ ในก่อนจะไปถึงเกาะกลางนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดู พร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ ริมตลิ่งนะครับ ก็คือเป็น ลู่วิ่ง ที่ถัดมาจากรอบนอกนะครับ ก็จะ เล็กเข้ามาอีกนิดนึงครับ ตอนนี้ก็ ตรงนี้ก็ด้านหน้านะทางฝั่ง ทิศตะวันตกนะครับเพื่อนๆติดกับถนนใหญ่แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นตลาดสดเทศบาล นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆด้านหน้า เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆวิ่ง รอบริมตลิ่งนะครับ หลังจากที่ผมวิ่ง รอบนอกสุดแล้วนะครับก็มาวิ่งรอบริมตลิ่งแล้วจะเรียกว่ารอบกลางก็ได้นะครับ แล้วก็ เกาะกลาง นะครับ เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศ พร้อมๆกับผมนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะวิ่งไปถ่ายไปนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศรอบอ่างเลิงซิวนะครับ ผมมาวิ่งตอนตี 5กว่านะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็7 โมงแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ สวนสาธารณะอ่างเลิงซิวนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนมีการเปลี่ยนแปลง ยังไงบ้างนะครับ ตอนที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็ วันที่ 6 ตุลา 65 นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศรอบกลางนะครับ ซึ่งเขายังสร้างไม่เสร็จ เขาก็กำลังสร้างอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าสร้างเสร็จเนี่ยจะสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูตอนเขาสร้างเสร็จ เดี๋ยวถ้าใครติดตามผมก็จะเห็น การเปลี่ยนแปลงนะครับของ อ่างเลิงซิวของ เมือง บัวขาวนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู เกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ คนที่มาออกกำลังกายก็จะมีทั้งชาวบ้านที่อยู่ ใกล้ๆนะครับ ก็จะขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ บางคนก็ ขับรถเก๋งมานะครับ ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ มันก็สะดวกสบายนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างใน เกาะ กลางอ่างเลิงซิวนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินดู รอบในก่อนนะครับว่า ข้างในเกาะกลางเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับก็จะมี เวทีนะครับ เวทีทำกิจกรรม ใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เป็นโดมใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ สำหรับ ให้ออกกำลังกายนะครับก็จะมีพวก ออกกำลังกาย กล้ามขากล้ามแขนนะครับ มีให้เลือกเล่นหลายแบบเลยนะครับ
อีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อนๆเป็นมุมสำหรับครอบครัวนะครับ ใครที่มาพ่อแม่ลูกนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมโปรดปรานของเด็กๆนะครับเขาจะเล่นได้ทั้งวันไม่เบื่อเลยนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวผมจะถ่าย เนี่ยครับบรรยากาศให้ดูให้เห็นทั้ง เกาะกลางแล้วก็ ด้าน นอกนะครับ ผมจะวิ่งทั้งสอง ทางเลยนะครับจะได้เห็นบรรยากาศ อ่างเลิงซิวทั้งหมดเลยนะครับ ครับเพื่อนๆสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิป ชายแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้ เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ผมก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe ติดตาม แล้วก็แชร์ให้คนอื่น ได้เห็นไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นอ่างเลิงซิวนะครับ เป็นสวนสาธารณะ ของชาวบัวขาว อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานี่เองนะครับ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะครับ ที่ใช้จัดกิจกรรม แล้วก็ไว้ออกกำลังกายพาพักผ่อน พาครอบครัวมา เที่ยวมาพักผ่อนมาออกกำลังกาย ครับวันนี้ชายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แต่ที่สำคัญอย่าลืม กด ติดตามกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อไปนะครับ ครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ